สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องวัดแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ อาจจะไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่ว่าน่าสนใจมาก ชื่อวัดห้วยบงครับ
อ๋อค่ะ วัดห้วยบง
ใช่ครับ คือเราไปเจอข้อมูลจากวิดีโอในช่อง YouTube Where is วัดวัดมานะครับ แล้วก็พบว่าวัดนี้มีอะไรที่สะดุดตามาก โดยเฉพาะการผสมผสานสถาปัตยกรรมไทยกับจีน
อืน่าสนใจจริงๆ ค่ะ การผสมผสานแบบนี้เนี่ยมักจะมีเรื่องราวเบื้องหลังนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่เป็นการสะท้อนการไหลรวมของวัฒนธรรม ความเชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มตรงข้อมูลพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ วัดห้วยบงเนี่ยที่ตั้งเขาจะอยู่บนเนินเขาเลย สวยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านห้วยบง ตำบลเขื่อนผาก อำเภอพร้าวเชียงใหม่ครับ
อำเภอพร้าว อืม
ใช่ครับ แล้วก็ตามข้อมูลคือก่อตั้งเมื่อ พศ 2470 นะครับ โดยพระครูบาเตจาเตชะปัญโย สังกัดมหานิกาย
เก่าแก่พอสมควรเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีจุดสำคัญอีกอย่างคือ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพศ 2547
เป็นการรับรองสถานะวัดอย่างเป็นทางการให้สร้างโบสถ์ทำสังฆกรรมได้นะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณที่ช่วยขยายความครับ ทีนี้จุดเด่นเลยที่เห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ ก็คือวิหารสถาปัตยกรรมจีนขนาดใหญ่สองหลัง
ค่ะ สองหลังเลย
โดยเฉพาะหลังที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ชื่อว่า พระมหาวิหารจีนทองคำกิมเต่งหกครับ
โห กิมเต็งหก ชื่อฟังดูดีมากเลยค่ะ
ครับ แค่ชื่อก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วชื่อนี้มีความหมายด้วยนะคะ ประมาณว่าหอทองคำแห่งบุญวาสนาอะไรทำนองนั้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่มานะคะ คือสร้างจากพลังศรัทธาของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
อ๋อครับ
ค่ะ หลักๆก็คือตระกูลแซ่เตียวกับแซ่ลิ่ม ที่ท่านอยากจะสร้างศาสนสถานให้มั่นคงในพุทธศาสนา ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องพลังศรัทธาเนี่ย
โอ้โห พอรู้ความหมายกับที่มาแล้วยิ่งรู้สึกถึงความตั้งใจเลยนะครับ แล้วข้างในวิหารจีนนี่มีอะไรบ้างครับ
อืม
คือในวิดีโอก็เห็นแวบๆ แต่อยากให้ช่วยลงรายละเอียดหน่อย
โคมนะ กัสสปะ แล้วก็พระโคตมะองค์ปัจจุบัน และพระศรีอริยะเมตไตรองค์ในอนาคตด้วยค่ะ
โห ครบเลย
ค่ะ แล้วก็ยังมีเหล่าเซียน เทพเจ้าจีนต่างๆ เจ้าแม่กวนอิม คือรวมอยู่ด้วยกันเลย
อือหือการประดิษฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่ก็สะท้อนอิทธิพลมหายานที่มากับศิลปะจีนชัดเจนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วการมีเทพจีน มีเซียน มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วยกัน มันก็แสดงถึงการยอมรับความเชื่อที่หลากหลายมาก
ครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เหมือนกับว่ารอบๆบริเวณเนี่ยก็ยังมีรูปปั้นอื่นๆอีก
ๆ ใช่ค่ะ
มีทั้งเทพจีน พระพรหมแบบฮินดูก็มี สิงโตแกะสลักตัวใหญ่ ๆ ตรงบันไดทางขึ้น
อือหือ
เสามังกรแกะสลักหินก็สวยมาก คือมองไปทางไหนก็เจอการผสมผสานจริง
ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมากนะคะ การที่เราเห็นทั้งพุทธแบบไทย พุทธแบบมหายาน ผ่านศิลปะจีน แล้วก็มีความเชื่อพื้นถิ่นจีน พวกเต๋าเซียนเทพฮินดู อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ย มันเหมือนภาพจำลองเล็กๆ ของพลวัตทางวัฒนธรรมในล้านนาเลยนะคะ
ๆ อ๋อครับ
ที่ความเชื่อต่างๆ จากต่างถิ่นเข้ามาแล้วมันไม่ได้แค่ตั้งอยู่ข้างๆกัน แต่มันมีการผสมผสานหลอมรวมกันจริง ๆ ผ่านศรัทธาของผู้คนนะคะ
เข้าใจเลยครับ แล้วนอกจากเรื่องสิ่งก่อสร้างแล้ว ที่ตั้งบนเนินเขาก็สำคัญใช่ไหมครับ บรรยากาศทิวทัศน์เป็นยังไงบ้าง
อืม ใช่ค่ะ
จากวิดีโอเห็นว่าวิวสวยมาก
ค่ะ ตรงหน้าวิหารจีนเนี่ยจะมองเห็นวิวถนนสายพร้าวเชียงใหม่เลย แล้วก็เห็นพื้นที่เกษตรกรรมเขียวๆกว้างไกล
โห บรรยากาศคงดีมาก
น่าจะสงบแล้วก็ช่วยเสริมเรื่องความศรัทธาได้ดีเลยค่ะ
ครับ แล้วในวัดมีส่วนอื่นอีกไหมครับ นอกจากวิหารจีน
มีค่ะ ก็ยังมีส่วนที่เป็นสถาปัตยกรรมไทยนะคะ เช่นวิหารไทยเดิม แล้วก็มีอาคารที่เรียกว่าวิหารอังคาร ปัญจมหาจตุโพธิสัทธาคาร อันนี้เหมือนจะใช้สำหรับกิจของสงฆ์โดยเฉพาะ
อ๋อครับ
แล้วก็มีเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่ที่ตอนถ่ายวิดีโอนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะคะ มีการบอกบุญอยู่
ครับ ก็แสดงว่าวัดยังมีการพัฒนาต่อเนื่องจากศรัทธาอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ เป็นพลังศรัทธาที่ยังดำเนินต่อไปจริง
ๆ ครับผม ฟังทั้งหมดแล้วก็คือ วัดห้วยบงนี่เหมือนเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ในอำเภอพร้าวจริง ๆ นะครับ โดดเด่นมากด้วยวิหารจีนกิมเต่งฮกที่สวยงามอลังการ
ๆ ค่ะ
เป็นศูนย์รวมศรัทธาที่สะท้อนการผสมผสานวัฒนธรรมได้น่าทึ่งมาก ท่ามกลางวิวสวยๆด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ คิดว่าสถานที่นี้น่าจะประทับใจคนหลายกลุ่มเลยนะคะ ทั้งคนที่ชอบสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะศิลปะจีน หรือคนที่สนใจเรื่องการอยู่ร่วมกันของวัฒนธรรม หรือแม้แต่คนที่สนใจศึกษาเรื่องพลังศรัทธาของชุมชน ก็น่าสนใจมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสไปเชียงใหม่ แวะไปพร้าว ก็น่าไปเยือนนะคะ
ครับ ก็น่าสนใจจริง ๆ ก่อนจะจบกันไป ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ชวนคิดนิดนึงนะครับ คือนอกจากความงามที่เราเห็นแล้วเนี่ย การที่ความเชื่อหลายๆ ทั้งไทย จีน ฮินดู มาอยู่รวมกันอย่างกลมกลืนในวัดเดียวแบบเนี้ยมันทำให้เราอาจจะตั้งคำถามอะไรต่อได้บ้าง เกี่ยวกับธรรมชาติของคำว่าศรัทธาเอง
อืม
หรือว่าพลวัตการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่มันลึกซึ้งในสังคมภาคเหนือนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ
ครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองหาคำตอบด้วยการไปสัมผัสด้วยตัวเองที่วัดห้วยบงกันดูนะครับ